สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการผู้นำทำจริงครับ
ครับ
มา เกาะติดข่าวกับ
ครับเรื่องการเมืองท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมและแน่นอนว่าในช่วงนี้นะครับที่เราจะต้องเกาะติดคือวันนี้เราอาจจะไม่เกาะติดเพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะฮะแต่ว่าเราก็แจ้งข่าวคราวคร่าวๆนะครับสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับซึ่งอันนี้เองเพื่อพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้เคาะออกมาแล้วนั่นก็คือพลตำรวจเอกสุพัฒน์โอ้ยพงศพัฒน์นะฮะ
การพัฒนาของชุมชน นะครับ พงศพัฒน์
พงพงศพัฒน์พงษ์เจริญเออนะฮะและก็พรรคประชาธิปัตย์เองตอนนี้ก็ชูนโยบายกันใหญ่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
คุณโดมครับ
ก็คงจะมีความเคลื่อนไหวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ครับครับ
และหลังจากที่ได้มีการประกาศรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
เราจะเกาะติดนะครับแล้วก็นำตัวบุคคลของแต่ละคนมาวิเคราะห์ว่า
อืม โอ้
จะสามารถที่จะ ผ่านสนามผู้ว่ากทมไปได้หรือไม่นะครับ
ครับครับครับมีนโยบายอะไรมีแต่ละพรรคใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับครับ
อ่ะก่อนอื่นเราไปดูเรื่องของชุมชนก่อนฮะเป็นชุมชน
ครับผม
วชิรานะครับวชิรานี้ต้องที่สงขลา
วชิราที่สงขลา ครับครับ
นะครับในเขตอำเภอเมืองสงขลาซึ่งมี ชาวบ้านอยู่ประมาณสองร้อยกว่าครัวเรือน
ครับ
นะครับชุมชนนี้อยู่มาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
นะฮะถ้ายังจำกันได้นะครับช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับนำเรือรบ
ครับ
นะครับเข้าไปบุกยึดหาดสมิลาและก็หาดชลาทัศน์
ครับ ชลาทัศน์ครับผม
นะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มนะครับทหารของเราแล้วก็ชาวบ้านร่วมกันนะครับต่อต้านญี่ปุ่นซึ่งทำให้ในพื้นที่ตรงชายหาดเนี่ย
อืม ครับ
มีคนตายเยอะมาก
โอ้
เยอะมาก
ครับซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วเป็นเป็นบรรพบุรุษของเรานะฮะถ้าเวลาผ่านมาหลายปีนะฮะนี่แหละครับก็เลยจัด
นะครับเป็น ครับ
อุทิศจัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับอยู่ที่เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนะครับที่ชุมชนวชิรานี่แหละนะครับถนนทะเลหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาก็มีนายนิพนธ์บุญญามณีนะครับรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าชุมชนที่วชิราเองเนี่ยก็จัดขึ้นเป็นปีที่ห้าสิบสามแล้วนะฮะปีนี้เป็นปีห้าสิบสามแสดงว่าก็จัดผ่านมาแล้วห้าสิบสองปี
ครับ ครับก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมเนี่ยมาทุกปี
ครับครับ
นะครับแล้วก็สืบทอดกันมานะครับทุกรุ่นทุก
อืม ฮะ
สมัยมานะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีห้าสิบสามนะครับการจัด
ครับครับ ครับ
งานครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการ นิมนต์พระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูปนะครับแล้วก็ก็จะมีชาวบ้านเนี่ยนำสิ่งของนำข้าวปลาอาหารแห้งนะครับมาตั้งโต๊ะนะครับแล้วก็
อืม อืม
ตักบาตรให้กับพระภิกษุนะครับแล้วก็เพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่เสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ ครับ ครับก็จากที่เห็น
นะครับก็ถือว่านานแล้วนะฮะก็ถ้านับถอยหลังไปเนี่ยก็โอ้โหหกสิบปีกว่า
หกสิบปี
นะฮะ
เกือบร้อยปีนะฮะ
ครับ
ครับ ครับ
ก็จริงๆบริเวณแถวบริเวณถนนทะเลหลวงเนี่ย
ครับ
นะครับก็มีคนที่เสียชีวิตเนี่ยจากการเหตุการณ์ที่รบกับ ทหารญี่ปุ่นเนี่ย
ทางญี่ปุ่นครับผม
นะครับเสียชีวิตจำนวนมากนะครับทางราชการก็เลยนำศพเนี่ยไปฝังอยู่
อืม ครับครับ
นะฮะตรงนั้นนะฮะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับที่พี่น้องชาวชุมชนวัดชิลา
ครับ อืม
นะครับร่วมกัน
กว่าสองร้อย ครัวเรือนเลยทีเดียวนะฮะได้นำ
ทำบุญตักบาตร
อาหารหวานคาวข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละฮะ มาวางตั้งโต๊ะ วางที่หน้าบ้านเต็มทั้งสองฟากถนนทะเลหลวงนะครับ
ครับ
ก็มีพระบิณฑบาต หนึ่งร้อย รูปนะครับ
ครับ
มาบิณฑบาตเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ถ้าใครไปดูในพื้นที่ของชุมชนวัชิลาเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับก็จะ เห็นได้เลยนะครับมีความเจริญค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ ครับ
นะครับบางพื้นที่เนี่ยก็เป็นตึกเนี่ยฮะ
ครับ เขาบอกว่าเจริญกว่าในเทศบาลอีกนะ
บางพื้นที่ก็จะเป็นตึก อ่า
ใช่ไหม
ก็จริงๆแล้วในเขตตัวเมืองเนี่ย
ครับ
ถ้าเทียบกับหาดใหญ่ไม่ได้หาดใหญ่จะเจริญกว่าตัวเมืองจะดูเหมือนไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่
อืมครับ ครับ
นะครับแล้วก็คนเนี่ยพุกในพื้นที่หาดใหญ่เนี่ยพลุกพล่านมากกว่า
ครับ ครับ
นะครับต่างจากในเขตอำเภอเมืองซึ่งจะเห็นคนเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่
อืม ครับ ครับ
นะฮะอ่ะ
ถึงบอกว่า
ไปดูในเรื่องของการเลือกตั้งหน่อย
ครับ
นะครับก็รู้สึกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีการเลือกตั้งที่ปราจีนบุรีในท้องที่ของตำบลโพงามอำเภอ
อืม ครับ
ประจันตคามนะครับผลออกมาแล้ว
ครับ ผลออกมาแล้วก็มีผู้สมัครอยู่
ครับ
สอง คนนะฮะ ที่ผู้สมัครเลือกตั้งนี่แหละครับ ก็เบอร์หนึ่งนะครับ นายระหารโพงามนะครับ ก็เป็นอดีตข้าราชการครูบำนาญผู้อิสระ และก็เบอร์สองนี่นายบันเทิงปัญญาดีนะครับ ก็เป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลโพงามนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลุ่มเป็นกลุ่มโพงามพัฒนานะครับคุณโดม ก็ผลก็ออกมาดังนี้นะครับ ผู้สมัครขออภัยครับ ผู้ที่รับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีก็ได้แก่เบอร์สอง นายบันเทิงปัญญาดีนะครับ ก็เป็นอดีตนายกเทศมนตรีนี่แหละครับ โดยคะแนนก็นำอยู่ที่
ครับ
ได้คะแนนมาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ส่วนคู่แข่งนายระหารโพงามเนี่ยได้คะแนนอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบหก คะแนนนะครับ ก็จากผู้ที่มาเลือกตั้งทั้งหมด ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ทั้งหมดนี่นะครับ รวมประมาณ กว่า แปดพัน คนนะครับ
ครับ
จำนวน จำนวนหน่วยเลือกตั้งเนี่ยรวม ยี่สิบ หน่วยนะครับ
ครับ
ครับผม
ก็จะเป็นการเลือกตั้งสองระบบฮะ
ครับ
ระบบตรงก็คือการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลอันนี้ตำบลนะฮะมันมีตำบลเนี่ยจะมีการเลือกตั้งสมาชิกเนี่ยจำนวนสิบสองคน
เทศมนตรีครับ อืม ครับ
นะครับก็ ในส่วนของสมาชิกสภาเทศบาลตำบลโพงามเนี่ยอันนี้เลือกอีกสิบสองคน
ครับ อืม
เขตละหกคน
เขตละหกคนครับ
ก็แบ่งเป็นสองเขตเขตหนึ่งกับเขตสอง
ครับผมครับ
นะครับสรุปรวมแล้วเนี่ยในส่วนของ กลุ่มโพงามพัฒนารักษาเก้าอี้ไว้ได้ก็คือคนเดิมได้อันนี้ตัวนายกได้แน่นอนนะครับแต่ว่าในส่วนของสมาชิกเนี่ยนะครับในส่วนของสมาชิกเนี่ยกลุ่มโพงามพัฒนาเนี่ยกลับเข้ามาเก้าคน
ครับ
แล้วก็มี
อืม
ผู้สมัครอิสระ สอดแทรกเข้ามาสามคน
ครับ
อ่านะฮะก็มีการเลือกตั้งกันถึง
อืม
ยี่สิบหน่วยนะครับก็เมื่อวานนี้ประชาชนเข้าไปลงคะแนนกันถึงร้อยละแปดสิบสอง
ครับ โอ้
โอ้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
เยอะเยอะเยอะครับ
นะฮะอ่ะ
ก็
เรามาปิดท้ายกันที่บุรีรัมย์ก็แล้วกัน
ครับผมครับ
นะครับที่บุรีรัมย์นี่ก็มีการเลือกตั้งซ่อมนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง
อืมเทศมนเทศบาลเมือง ครับครับ
นะครับในเขตเทศบาลเมืองของบุรีรัมย์เลย
ครับผมครับ
นะครับเนื่องจากว่าคนเก่าเนี่ยได้ลาออกไป
อืม
พอลาออกไปเนี่ยก็มีการเลือกตั้งซ่อม
ก็เลือกตั้งซ่อมครับ
อ่าพอซ่อมเสร็จเนี่ยก็มีสมาชิกนะครับสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดคนหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตเมืองก็ลาออกมาเพื่อที่จะลงสมัคร
ครับ อืม อื
อ่า
มครับ
สุดท้ายหลังจากที่ได้มีการประกาศไปเรียบร้อยจน หมด
ระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่เองครับผมครับ
อ่าหมดไปแล้ว หมดไปแล้วนะฮะ
ครับ
มีผู้สมัครคนเดียวฮะ
คือคุณกมลเรืองสุขศรีวงศ์นะครับก็เป็นอดีตส
อ่า ครับ
อดีตขออภัยครับอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ได้มาลงเลือกตั้งเพียงคนเดียวนะฮะก็เรียกได้ว่าทางกรรมการเลือกตั้งท้องท้องที่เนี่ยก็บอกว่าคุณกมลเนี่ยต้องมีเสียงนะครับที่มาเลือกตั้งเนี่ยไม่น้อยกว่า
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือคนที่ไปใช้สิทธิ์เนี่ย
ครับ
นะครับจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับครับ
อย่างน้อยต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ที่
สิบเปอร์เซ็นต์
เลือกคุณกมล ต้องมีนะอันนี้หมายถึงว่ามีคนเดียวก็ตาม
อืม ต้องมี ถึงจะมีคนเดียวแต่ว่าก็ต้องทำการเลือกตั้ง
ถ้าต่ำกว่าสิบเนี่ยก็ถือว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะไปต้องรับสมัครใหม่
โอ้ ครับครับครับ
นะฮะอันนี้เป็นระเบียบของกกต.อยู่แล้วนะครับทำไมถึงคุณกมลถึงมาคนเดียวฮะเพราะว่ากลุ่มของคุณกมลเนี่ยถ้าคนในบุรีรัมย์เนี่ยเขารู้จักนะฮะว่าเป็นกลุ่มของเพื่อนในวินนะครับเป็นพี่ชายรองอธิบดีกรมทางหลวง
อืม ครับ อืม ทางหลวงใช่ไหมครับครับครับ
อ่า นะครับก็คือขาใหญ่อยู่ในนั้นเลยแหละนะครับลงไปก็แพ้อย่างเดียวก็เลยไม่ลงดีกว่านะฮะหรือไม่ก็ทางในส่วนของ
โอ้
กลุ่มของกลุ่มเพื่อนในวินเข้าไปขอร้องไม่ต้องลงหรอกนะครับให้คุณกมลเนี่ยไปเถอะ
ครับ ครับ ครับครับนี่แหละฮะก็
นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของการเมือง
จะมีการเลือกตั้งในวันที่สิบกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ชุมชนอยู่สามสิบหน่วยเลือกตั้งนะฮะที่เทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับ
ครับ ครับ อ่ะ
ครับ
ไปดูเรื่องของ น้ำกระเซาะชายฝั่งหน่อย
น้ำ ครับที่อยุธยา
นะครับในพื้นที่ของอ่างทองอยุธยา
ครับครับครับ
นะครับมีปัญหาเรื่องของน้ำเจ้าพระยาเนี่ยกระเซาะชายฝั่งจำนวนมาก
ครับครับ
นะครับคุณเฉลียวคงตุกเนี่ย
เนี่ยนะฮะ
ได้มีการไปพูดคุยกับกำนันประเทืองนะครับซึ่งเป็นกำนันตำบล
กำนัน ครับ เป็นกำนันใช่อำเภอผักไห่ครับผมก็
ท่างช้างอำเภอ ผักไห่ นะครับในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่แหละครับหน้าวัดอินทารามนะครับอยู่ที่คลองบางหลวงนะครับเขาบอกว่าคุณเฉลียวบอกว่าเนี่ยในคลองนี้ก็มีต้นเขาเรียกว่าเป็นต้นตะเคียนนะครับบางต้นนี่ถูกกัดเซาะลงไปในพื้นน้ำก็มี
ฮะ อันนั้นมันนานแล้วนั่นมันนานแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทางกำนันเขามีแนวคิดอย่างไร
ครับครับ ครับ
นะครับ
มีวิธีการแก้ไขยังไงนะฮะก็เดี๋ยวไปติดตามกับคุณเฉลียวนะครับเดี๋ยวเราสองคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
กำนันครับเอ่อตอนนี้เนี่ยแนวตลิ่งริมแม่น้ำตรงนี้เนี่ยทรุดลงมานานแค่ไหน
ตรงนี้ทรุดมาประมาณ ก่อนปีใหม่ประมาณเดือนเศษ
อืม
หลังจากน้ำลงคือน้ำ
ธันวาประมาณธันวา
ครับประมาณธันวา
น้ำน้ำเริ่มลดลง
ครับน้ำเริ่มลดลงจากริมตลิ่งตอนนี้ตลิ่งนี้ก็อยู่ประมาณ
อืม
สักระยะหนึ่งก็เกิดการทรุดตัวลง
อ่า
คือทรุดตัว ที่เคยเห็นก็คือไม่ทรุดมากอย่างนี้
อืม
คือทรุดน้อยกว่าและพื้นที่ก็น้อยกว่า
ครับ
ที่นี่ทรุด ทรุดพื้นที่สูงมากสูงประมาณสองเมตรสองเมตรเศษ
อืมอันอันอันนี้อันนี้คือเมื่อก่อนนี้เนี่ยแนวแนวแนวดินเนี่ยก็สูงประมาณนี้
ครับครับสูงประมาณถนนเลยครับ
สูงประมาณนี้ อืมแล้วทรุดเนี่ยมันมันหมายถึงว่าน้ำมันลดลงเร็ว
น้ำลดปีนี้น้ำลดลงเร็วกว่าปีที่แล้วครับใช่
อ่า อืม
เพราะปีที่แล้วเนี่ยน้ำขังอยู่นานขังอยู่ประมาณสี่เดือน
อืม
ที่อยู่ ทั้งพื้นดินทั้งในคลองประมาณสี่เดือน
ครับ
ปีนี้น้ำท่วมลงประมาณพฤศจิกา
อืม
น้ำเริ่มลง
พฤศจิกา
เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกาเนี่ยหมายถึงว่ามันเข้าเริ่มเริ่มเข้าปลายหน้าฝน
ปลายหน้าฝนใช่ครับ
ปลายหน้าฝนใช่ไหม ปลายหน้าฝนแล้วก็น้ำน้ำในในแม่น้ำคลองบางหลวงเนี่ยก็เริ่มลดลง
ปลายหน้าฝนใช่ครับ ต้นหนาว ลด ลดลงลดลงแห้งเลยครับ
แห้งในในแห้ง
ในคลองแห้งประมาณใกล้ๆนี้เลยครับ
แห้งเลยแหละ อ๋ออ่า
ใกล้นี้เลย คือมันมันลดลดลงผิดปกติเพราะหน้าปีนี้ลอยกระทง
อืม ครับ
บางคนลงตลิ่งไม่ได้ พอน้ำลงแบบ
ไม่ไม่ไม่มีน้ำให้ลอยกระทง
ไม่ไม่มีครับแต่นี่
<laughs>
มันลงมากครับลงแห้งแห้งประมาณใกล้ๆนี้แหละ
อ่าฮะ อ๋อ
ใกล้นี้แหละเพราะไม่เคยมี
อืม
เพราะประมาณพิธีการนี่ธรรมดานี่น้ำถ้าน้ำลงมันก็ยังน้ำยังเอ่อเต็มคลองอยู่เยอะพอประมาณ
อืม อืม ฮะ
แต่ปีนี้น้ำลงเยอะกว่า
อืม
ตอนนี้พอน้ำลงเยอะกว่าตอนนี้ น้ำข้างบนยังขังอยู่ยังลงไม่หมด
ครับ
อาจจะเป็นไปได้อาจจะกดตลิ่งตรงนี้สุด
อ๋อ อ่าน้ำน้ำในแม่น้ำในคลองบางหลวงเนี่ยทรุดลงเร็วทรุดลงเร็วในขณะเดียวกันก็น้ำในที่อยู่ในใน
แต่ ครับลดลง ในทุ่ง
ทุ่งเนี่ยก็ยังมีอยู่
ครับ ก็ยังมีอยู่บ้างเพราะมันแบบระบายการระบายเนี่ยแล้วแต่ชลประทานแต่ก็ระบายแต่ก็ระบายออกทิ้งจนจนแห้ง
อืม อ่าฮะ อืม อืม
แต่อาจจะเป็นสาเหตุที่น้ำน้ำจาก
ครับ
ในคลองน้ำทางเหนือ
อืม
ปล่อยมาตอนหน้าน้ำน้ำไหลแรง
อ่า
อาจจะกัดเซาะข้างล่าง ทำให้ดินข้างล่างหายไปหรือไง
อืม
ผมก็ไม่แน่ <laughs> มันน่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะคิดว่าแล้วก็มันก็ทรุดลงมาแต่ที่ดูชั้นเนี่ยชั้นดินเนี่ยก็จะมีทรายเยอะ
อ่า อ่าฮะ อืม ครับ อืม
เป็นชั้นทรายเยอะอาจจะทราย
อ๋อมีมีดินเป็นชั้นทรายอยู่
ครับครับมันมีชั้นทรายอยู่
แต่ก็บอกว่าปีนี้เนี่ยกระแสน้ำเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างแรง ค่อนข้างข้างแรงทีเดียวน้ำเนี่ยไหลไหลเชี่ยวกว่ากว่าปกติ
ครับเชี่ยว ก็เชี่ยวครับ
อืม
แรงแรง ก็ส่วนใหญ่ผมอยู่ตรงนี้มันก็แรงแรงอันนี้ถ้าเกิดน้ำเยอะ
อืม
น้ำมันก็ไหลบ่าขึ้นตลิ่งมาก มันก็ดูไม่แรงเท่าไหร่
อืม
แต่ปีนี้น้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่ มันก็ไหลปกติ แต่ก็ดูว่าแรงแต่ก็แรงอะแรงแน่
อ่า อืม เฉพาะย่านนี้เนี่ยประมาณสักสักสักกี่กี่เมตรที่ที่ดิน
ที่ดิน
แนวตลิ่งทรุดไป
อ๋อตรงนี้ทรุดประมาณสองยาวสองร้อยกว่าเมตร
อ่า
ครับ หน้ากว้างก็อาจจะถึงห้าเมตร
อืม
พอมันหน้ากว้างก็จริงๆก็ตลิ่งอยู่
ครับ อืม
ลงไปเยอะ
อืม